สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮามาพ้อกับดอกไม้งามเนาะ สีม่วง งามค่ะ ดอกป้าบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นว่าเพิ่นคือดอกอิหยัง สีม่วง งามค่ะ สีม่วง งาม ทุ่งดอกสีม่วง <laughs> งาม ป้าจักสิว่าจั่งใดค่ะ เป็นทุ่งเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ สีม่วงอยู่นี่เต็ม บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังค่ะ แต่สวย แต่ป้าก็ว่า ป้าเห็นดอกสีนี้เด้ อยู่งานพระพี่นาง สวัสดีค่ะ ป้าบ่ฮู้ว่านี่คือดอกอิหยัง แต่อุ้ย สวยค่ะ ป้าเคยเห็นในคลิปเด้ แต่บ่ฮู้ว่าดอกหยัง เนี่ย เกิดอยู่